ขอเป็นรายชื่อของท่านผู้มีเกียรติที่จะได้วางผ้าปังสกุลทัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญพ่อน้อยประเสริฐนะครับนอเบอร์ ขอเรียนเชิญพ่อน้อยอายมาลา ขอเรียนเชิญพ่อสมบูรณ์นอมอม ขอเรียนเชิญพ่อน้อยบุญมีบุตรตาคำขอเรียนเชิญพ่อประพันธ์ชัยจันตินะครับขอเรียนเชิญพ่อยงยุทธมาลีเจริญ ขอเรียนเชิญพ่อดวงจันทร์ทิปัน ขอเรียนเชิญพ่อเกตปะอิน ขอเรียนเชิญพ่อพัดกันทิโน ขอเรียนเชิญพ่อสุรสิทธิ์กันทิโน ขอเรียนเชิญคุณจำลอง ทองสุข ขอเรียนเชิญพ่อหลวงอิน พ่อหลวงนิพนธ์เสวันตุลนะครับ เรียนเชิญพ่อถาวรกันทา เรียนเชิญพ่อทองตะวนาบ้านศรีสุพรรณละปูนอันนี้มาต่างจังหวัดนะครับ นายชุมพลสิทธิ พ่อล่าพงพวง พ่อน้อยอินสอนบุญหมื่น นายณรงค์กิติกรวิโรจน์สทบัวเลิศกันทาเขตสองสทอินทรกันทวีเขตสองสทสุพิญญานวัฒน์เขตสองสทอุบลวานมาเจริญเขตสองสทธานีพงเทพเขตสอง และก็สทจำลองพงดวงสทเขตหนึ่งนะครับ เรียนเชิญอาจารย์ศรีพันธ์ชัยจินดาบ้านสันทรายมหาวงศ์ คุณแม่สาครตานตะวิริยะมาจากเชียงใหม่นะครับ แล้วก็คุณแม่แสงล่าจาปัญญา พร้อมกันนี้ก็ขอเรียนเชิญกลุ่มอันนี้เพิ่งเขียนมาอีกนะครับกลุ่มอสมหมู่ที่แปดแห่งสิบท่านสิบคน นะครับได้ให้เกียรติมาวางผ้าปังสกุลร่วมกับทางท่านเจ้าภาพ ก็มีประธานอสมศรีวัยหมื่นเถ แล้วก็แม่กำนันรัตยาอารี นางมาลาอินจันตะนะครับแล้วก็จันโสมยานะวงศา ยุภาคงเทพ พวงแก้วชัยศรีธิ ศรีพันธ์ชัยคำศรี สุภารมภูงขาวโยลดาสิริกุลชัยดี สายพินนอเรือง นะครับครบทั้งหมดสิบท่าน
ไม่ได้ต่อตอนนี้
ครับในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญพ่อคำปาน ทาโสดพ่อแก้ว อันนี้ปีนมาได้นะครับปีนตาเนาะ พ่อหมื่นพ่อมั่นคุณา แม่แก้วคุณา แม่ทองเพียรอุดหนุน คุณเพนสิรินวลติคุณจันบานศรีคำสุข คุณศิวพรกลางกระโทก คุณอุราจาปัญญา
ปัญญาละ ปัญญาละ
คุณอุราปัญญาละ คุณอมพรศรีธิ แล้วก็คุณบัวแก้วฟองแสงดวง คุณทิพวรรณดอนปันนะครับอันนี้ก็เป็นรายชื่อของ ท่านผู้มีเกียรติที่จะได้วางผ้านะครับ ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านสทดวงจันทร์ปัญญาเฟือนะครับท่านสทตำบลสันทรายมหาวงศ์ ท่านสทวิชัยคุณา คุณบัวเรียวพีระคำนะครับ แม่ศรีบุตรฟองมูลบ้านเดืองก คุณแสงล่าชัยวุฒิคุณนงครานชัยจินดา แม่วันดาเสวันตูล แม่สมศรีไตรแก้วชวีวันใจน้อย นายอดุลชัยชนะ นายอรุณชัยชนะ นายประภาสใจน้อยนะครับ
ฟังไปเลย รวดฟังเลยล่ะที่ที่มีรายชื่อรวดฟัง
ต่อไปเป็นไตร
เอายังยังยังต่อไป
นี่ตรงนี้นะนี่วางไป
เอ๊ะอันนี้ถ้าบางสกุล
ครับขอเรียนเชิญแม่ทองเหรียญย่านาง แม่เสียงล่าแก้วดี แม่แก้วเรือนแดงตันกี แม่ตูนแก้วทองสุข พ่อบุญเรืองเทพวงศ์ นายประพันธ์คงคำแดง นายสุเทพวงลานะครับบ้านเมืองศาสตร์หลวง นายฐานทัพแก้วทิพย์ พ่อนานวสันต์กันทวิลัง แล้วก็ คุณประพัฒน์คติยะเนาะขยมทุกเจ้าที่ไปครับทุกเจ้าเนอะปิดท้าย หลังจากที่เขาได้วางผ้าปังสกุลเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปจะก็เป็นการวางผ้าปังสกุลไตรรอง สิบเอ็ดชุด อันนี้ก็แจกจ่ายให้ลูกหลานเนอะคนละผืนสองผืนเอาไปวาง นะครับทดแทน นะครับเอาชายผ้าเหลือง ไปวางนะครับถวายให้กับพระสงฆ์องค์เณรเป็นอานิสงส์ให้กับผู้ล่วงลับนะครับ เอาไปวางเลยลูกเอาไปวางเลย เอาชื่อกันแค่อะไรอ่ะไม่ชื่อ ไปมาสกุลสิบเอ็ดสิบเอ็ดคน ได้ได้ สองคืนแล้วเนาะ นพรัตน์ฟองมูลฟองมูลเนอะ นพรัตน์นพรัตน์ฟองมูลอู้บ่ใครถูกใครเถื่อเฮ้ย อัญชันฟองมูลอันนี้กู้ทุกกู้ยากของนพรัตน์ฟองมูลอันนี้จำได้ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการวางผ้าไตรรองนะครับสิบเอ็ดชุดสิบเอ็ดท่าน มีตัว ครับเป็นว่าสรุปแล้วกราบไหว้สานิมนต์ท่านพระคุณเจ้าทั้งหมดสิบเอ็ดรูปพร้อมกับสามเณร ได้พิจารณาผ้าไตรปังสกุลชาผ้าไตรปังสกุลนะครับกราบนิมนต์นะครับ
ของสามเณรก็มีพวก ว่าเราไปว่าที่ไหน
ครับจัดแห่งแปดตี้เนอะแปดตี้ตะกี้สิบเอ็ดตี้ ครับหลังจากที่ทางได้นิมนต์ท่านพระคุณเจ้าพร้อมกับสามเณรเจ้าได้พิจารณาผ้าไตรปังสกุล ผ่านไปเรียบร้อยนะครับแล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นวางผ้าปังสกุลนะครับผ้าไตรปังสกุล ทั้งหมดนะครับเจ็ดชุดแปดชุดด้วยกัน ครับอันนี้ก็เป็นรายชื่อท่านผู้มีเกียรติที่จะได้มาวางผ้าฟัง บังสกุลนะครับไตรรอง ก็คือขอเรียนเชิญนะครับพ่อนางบุญทรงพวงปานรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลขมูลท่านแรกนะครับอาจารย์อาจารย์เฉลิมชัยอินตยศนะครับผอ.โรงเรียนบ้านวังศรี แล้วก็พ่อหลวงทรงฤทธิ์จอมแปงคุณหมอสุพจน์ชัยจินดา พ่อหลวงสมพรดอนปานนะครับ แล้วก็ท่านรองนายกเทศบาลตำบลสันทรายรองทศพรประอิน อาจารย์สงัดชัยชนะนะครับสทจำลองใจมาประธานสภาเทศบาล ตำบลขมูเรียนเชิญทั้งแปดท่านครับ พ่อแก้ว แล้วก็ท่านสททองสุขชัยชนะ พ่อแก้วฟองมูลนะครับอันดับสุดท้าย ครับครั้งพ่อแก้วเนาะฟองมูลซึ่งสภาพร่างกายก็ประคัยเอื้ออำนวยนะครับขอเวลาหน่อยหนึ่ง กราบวาสานิมนต์พระสงฆ์ในพิธีแปรรูปนะครับได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรปังสุกุลกราบไหว้สาครับ ครับ ต่อไปนี้ก็จะขอขั้นรายการก่อนที่เราจะได้วางผ้าบังสุกุลไตรปิฎกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ทางกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลโขงมุงอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับใบสำคัญการรับรองเป็นองค์กรสวัสดิการชุมชน ทะเบียนเลขที่ ห้าเก้าสี่ทับสองห้าห้าสี่ จากคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติกระทรวงพัฒนา สังคม และความมั่นคงของมนุษย์วงเล็บพมเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอมอบสวัสดิการแก่ครอบครัวสมาชิกกรณีเสียชีวิต นะครับพ่อทองชัยวุฒิบ้านเลขที่ หนึ่งสองหกบ้านไร่ดงหมู่ที่แปด สมัครเป็นสมาชิกได้หกปีแปดเดือนนะครับเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนอายุเจ็ดสิบสามปี รับเงินสมทบบวกพวงหรีดสวัสดิการจำนวน สี่พันแปดร้อย บาทนะครับก็ขอเรียนเชิญตัวแทน นะคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชนได้มอบนะครับกองทุน สี่พันแปดร้อย บาทให้กับ ครอบครัวของแม่ทองใบชัยวุฒินะครับ แล้วก็ถ้าจากนี้ไปจะทางเจ้าภาพจะได้มอบกองทุนสี่กองทุน อันดับแรกกองทุนส่งเสริมกลุ่มอสม บ้านไร่ดงหมู่ที่แปด เรียนเชิญเนอะตัวแทนของกลุ่มอสม ประธานก็ได้นะครับคุณศรีวัยมื่นเถ คุณแม่บ้าน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญกลุ่มสตรีแม่บ้านบ้านไร่ดงหมู่ที่แปด ส่งตัวแทนมารับกองทุน แถมกองทุนหนึ่งก็ขอมอบให้กับรพสตนะครับตำบลขมุง เรียนเจอนะครับตัวแทนรพสต สุดท้ายก็เป็นป่าจ้าป่ากำเนาะเราจะได้เอามาดูแลรักษา นะครับ ทางป่าจ้าเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขพัฒนาเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่ป่าจ้าเนอะ ถ้าหากว่ามีไผ่ป้อกำนันนะครับมอบให้กับป้อกำนัน ประธานอารี ครับต่อไปนี้ก็จะเป็นผ้าปังสกุลไตรปิฎกอันดับสุดท้ายนะครับ
เอาคนดอกทองดอกทองแล้วเป็นคน ถ้าเลี้ยวขวาขึ้นไปหาเลยถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางคนจอมทอง เจ้าลงดี อะไรที่เขาบอก ที่เขาเรียกว่าเลี้ยวซ้ายถ้าเป็นทาง ก็เป็นดอกทอง
ครับสำหรับไตรปิฎกนะครับทางเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญท่านดาบตำรวจนพดล สศิสุวรรณรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลขมุงได้ให้เกียรติวางผ้า ปังสกุลไตรปิฎกเรียนเชิญครับ
ไปนี่ได้หมดแล้ว โคตรปูนเลย เลี้ยวซ้ายถ้าว่า ไปไปลงพูดอะไรที่เป็นเรื่องเดียว อ่า นั่นมา ลายของไปตาม ติดน้ำติดน้ำเหมือนใหญ่ๆ เออ เลยของมา ที่เป็นที่เป็น เลยที่ครูบาที่ครูบาเขาไปครับ เออที่อ่าแต่เนี้ยของมันกับที่นะครูบา
ขอยกมือสิบนิ้วกราบอาราธนานิมนต์ประธานสงฆ์ในพิธีผ้าที่การสายฝน กัลยาณธรรมโมท่านเจ้าอาวาสวัดต้นพึ่งตำบลสันทรายมหาวงศ์ได้เมตตา พิจารณาผ้าปังสกุลไตรปิฎกกราบนิมนต์ขอรับ
หน้ามันใหญ่มันเก็บมันใหญ่
ครับเป็นว่าการพิจารณาผ้าปังสกุลไตรปังสกุลแล้วก็ไตรเปิดไตรปิด นะครับเป็นที่เรียบร้อยไปในช่วงนี้ก็ขอเวลากับท่านผู้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนับถือทุกท่านได้จัดการเกี่ยวกับสรีระ ร่างกายของพ่อทองชัยวุฒิซึ่งเป็นร่างที่ไร้วิญญาณนะครับตามที่ตามฮอยประเพณีได้เอาไปสละสงฆ์อาบน้ำนะครับ